สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 31 พฤษภาคม 68 ครับผมคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับหลังตำลาวออกเมื่อคืนนี้ครับผมครับ 284 ครับผม 28452 ครับพี่น้องเนาะครับอาจารย์จิตรวีรศักดิ์เข้าวินครับผม 4884 บนครับ8มาได้ครับผมว่าหันแต่ว่าในส่วนของที่พี่น้องที่ก็จะเห็นร่วมเซียนครับผม8นี่ก็จะ มีชนกันอยู่ก็คืออาจารย์จิตรวีรศักดิ์พี่ประกายอย่างสี่ครับผม ครับแต่ว่าเป็นบน ซึ่งก็ ขัดแย้งกับอาจารย์ ประสิทธิ์ครับผมเพิ่นให้ล่างครับพี่น้องเนาะสุดท้ายก็คืออาจารย์ จิตรวีรศักดิ์กับพี่ประกาย ครับมาบนเด้อครับผมเลขเพิ่น ไปบนครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ก็คือ หลุดไปบนกับเลข8ของเพิ่น เอาจึงใดก็มาสู่กันต่อตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องครับสู่กันต่อเด้อครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับผมเข้ามาเชียร์กันนำเชียร์กับ หมู่บ้านกับบ่ได้แล้วครับผมครับเล่นตารางครับพี่น้อง ครับ เอาในคลิปนี้ก็จะมีปล่อยต่องวดเช่นเคยครับผม3สำนักเด่นเดินดีพ่อลาดพร้าว9มาเชียร์เลขเด่นเดินดีแต่ว่ากับ บ่กอดข้อกันมา3งวดแล้วครับผมครับส่วนมากก็สิแยกกันไปครับผม ครับงวดนี้ก็ล่องไปเบิ่งเป็นข้อมูลครับพร้อมกับชุดสรุปเด้อครับพี่น้องครับ เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม2งวดติดอาจารย์จิตรวีรศักดิ์ครับผม
ปาดเข่าบนเลยเถ่า
ก็ยังว่าอยู่ว่าระหว่าง8จึงเป็นล่างหรือบนคุยกันอยู่นี่เนาะสรุปกัน โอ้อาจารย์จิตรวีรศักดิ์กับพี่ประกาย เป็น8บนนะครับผม ชนะอาจารย์ประสิทธิ์
<laughs> หมู่บ้านวาอยู่
แม่น
ค่ะน้ำเสียก็คิด นั่นอยู่ดีค่ะ โอ้อาจารย์ประสิทธิ์แม่เข่าบนสองรอบแล้วดิที่เฮาสิเอากัน
ขึ้นไปบนเนาะ
46กันเนาะเถ่า
46
เราต่อมาเพิ่นก็อยู่ล่างอยู่
ครับ
6336กันนะ
วันพุธ
ค่ะต่อมาเมื่อคืนนี่ค่ะโอ้ยเสียดาย
4884
วันพระไม่มีวันเดียว
ครับ
สู้ต่ออาจารย์
อาจารย์จิตรวีรศักดิ์เข้าบนเด้อครับพี่น้องเข้าตัวกลับครับผม8448วิ่งบน8แล้วก็
ค่ะ
เป็นประกบคู่เสียดายหลักลอยเพิ่น บ่มาครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยเพิ่นให้748ครับผมเลขออก284สำหรับพอจอยเด้อครับผม52ตรงๆครับพี่น้องเนาะ52ตรงๆพ่อจอย
หกคู่ต่างหาก
ครับ วิ่ง5
วิ่งเน้นหาอีก
แม่น
โอ้พอ
วันนี้พอกินเต็ม
ขอจักสามหมวดในอาทิตย์หนึ่งเอ้าอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเนาะ 2งวดก็ยังดีครับผม
ค่ะ แม่นอยู่มีสามหมวดเนาะ
ครับ
อาจารย์เนี่ย
นี่แหละครับผม
ทำเส้นค่ะ
หลุด8ล่างขึ้นบน วันจันทร์กับวันศุกร์ครับผม
ค่ะ
พลาด ขึ้นบน
งวดนี้ขอขึ้นนะอาจารย์
วันจันทร์ขอขึ้นครับ
แม่ FC เพิ่นไล่มาแล้วขอขึ้น
พี่ประกายครับผม
นั่นเห็นบ่แปดมาอีหลี
8 บน เน้น 8บน เป็นหลักสิบพร้อมครับผมแต่ว่าตัวประกบเพิ่นบ่มี4ครับ อาจารย์คนโคราชก็ยังบ่ท่านได้เข้า
อืม
ฝักปานใดนะครับผมยังอยู่ที่เลขวิ่งอยู่เขาเลขวิ่งอย่างเดียว2ครับผม ครับ
ก็ ช่วงหนึ่งนี่ดังด้วยนะ
โอ้
พี่ประกายก็ช่วงหนึ่งสามตัวเนาะเฮาก็ยังได้นำเพิ่นอีก
แม่น ก็นั่นก็74ตรงๆวันนี้เพิ่นตัวประกบเพิ่นบ่มาซื่อ
อืม
พ่อกันนวลครับผม เลขวิ่งเข้า84หลักร้อยนี่เพิ่นว่าถ้าเข้างวดนี้เพิ่นจะสอนสูตรให้เก่ามาเชียนเข้าอีหลี มา2พ่อกันนวลตัวเด่นกับมาครับผมอาจารย์เอ เข้าเด่น2แล้วก็ชนเด่นคือ4เข้า4ครับผมอาจารย์เอ ตัวประกบเฉียดไปครับ เซียนกระทุ่มแบนเลขวิ่งไม่พลาดครับผม
โอ้ยนั่นแหละ
งวดนี้มาหาครับ อาจารย์ประดิษฐ์
ว่าของเพิ่นบ่คือหมู่แม่เฒ่า
5ครับพี่น้องเนาะงวดนี้
อืม
อาจารย์สุเมธเข้าที่4ด้วยครับผมเข้าที่4ให้42อาจารย์มุ่งหวานเข้าที่5ครับผมครับ แล้วก็ อีกแล้วครับผม3สำนัก ไปคนละทางอีกแล้วบ่กอดข้อกันตึงเข่าทุกคน
อืม
ครับ ชนเด่น9รอง0กับ8นี่ครับ3สำนักปล่อยต่องวดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พอลาดเผาขึ้นบนออกลงลางเข้ามาเชียร์เด่นเดินดี
อืม
ครับผม ไปบน อาจารย์เอกครับผมชุดเต็มเพิ่นสิเข้าอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นสิมีเพิ่มมาหลายก็มาเชียร์ก็เลยเอาตัวเน้นเพิ่นเข้าวิ่งตัวเด่น8ครับผม เอาปล่อยต่องวด3สำนัก คือนั่นกอดข้อกันมากเลยครับพี่น้อง
ไปนำกันจักเที่ยค่ะ
คือแยกกันไปดีแท้ เอา แตงโมก็มีครับผม
<laughs> เบิ่งเบิ่งให้
ได้เลยครับพี่น้อง
FC เบิ่งเนี่ย
นะ
อยากออกค่ะท่านผู้ชม
อยากออก ล่มแห้งครับผม กินบ่ลูกแตงโม
ลีกินว่าเป็น
เอาครับผม นี่แหละครับตำลาวพ่อลาดพร้าวเด้อครับพี่น้องงวดนี้ สูตรที่1ได้1กับ2สูตรที่2ได้8กับ1ครับ ครับ สำหรับ9มาเชียร์ได้7 8 9เด่นเดินดีได้6 7 8ครับ อยู่นี่จะมีเลขอยู่1 2 1 2 6 7 8 9 6 ตัวครับผม มาตรฐานอยู่ดีครับพี่น้องมา 6 ตัววิ่นกัน แต่ว่าบ่ค่อยวิ่นไหมครับพี่น้องเนาะ
ไปหาประกบกับสำนักอื่นแม่
เสียดายครับผม ปัญหานี่แหละ เอาลองเอาไปติดเบิ้งพิจารณาเบิ้งครับผม เอาครับพ่อไพบูลย์อีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับผมพอดีเขียนใส่กระดาษไว้ครับผมใส่สมุดไว้เข้า5 กับ 8เด้อครับพี่น้องตัวเด่นของพ่อเข้า5 กับ 8ครับผมพ่อไพบูลย์ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวกับจะมีเทิงปล่อยต่องวดเช่นเคยครับผม3สำนักครับคือ ที่เห็นครับพี่น้องเนาะ ผลงานก็คือเขาอยู่แต่ว่า บ่วิ่นกันมาได้ครับผมน่าจะ2 งวด 3 งวดแล้ว แต่ว่ากับบ่หลุดครับเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์และพ่อลาดพร้าว ครับวันนี้ก็ ดึงออกมาก็ได้เลข6 ตัวครับผมครับอยู่ใน3สำนักนี้ครับพี่น้องเนาะลองเอาไป วิเคราะห์กันก้อนก็ได้ครับผมครับรอร่วมเซียนอีกครั้งหนึ่งมีเวลาอยู่ครับพี่น้องเนาะครับสู่ไทยก้อนครับผมมื้ออื่นครับคลิปนี้ก็เป็นชุดสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผมตำลาว ครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ งวดที่ผ่านมาว่างหันละครับพี่น้องเนาะแล้วก็สู่กันต่องวดวันที่2 พฤษภาคม2 มิถุนายน 68ครับผม นี่ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่2 มิถุนายน 68ถ่ายคลิปกะเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับมีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC เด้อครับผมครับ เกี่ยวกับสบู่ครับผมแล้วก็เซรั่ม ครับรวมไปถึงแป้งตลับครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ น้ำหอม บำรุงผิวนำครับผมครับซอยอุดหนุนน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องถ่ายคลิปไปชมกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้า3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีบทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถืกแน่บ่ถืกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถืกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใส่ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะ เซรั่มหน้าค่ะ
เซรั่มหน้าครับผม หลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่เอฟซีก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับค่ะ ใช้ดีค่ะ กันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับ น้ำหอมพร้อม
ค่ะ เป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอม หอมอ่อนๆ หอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าแม่เอฟซีเพิ่นถืกเลขลาว ก็มาอุดหนุนนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์แหน่เด้อค่ะ
ครับ
ใช้ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็ 2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ใส่แม่เอฟซีกะพ่อเอฟซีเพิ่นกะอุดหนุนทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ 0984740683 ต้องขึ้นเป็นหน้านำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ
ใส่หมวกครับผม เป็นลายนำเชียร์
ค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ